ครับวันนี้ก็ จะมาพูดกันถึงเรื่องว่าการ เล่นแบบไหนเข้าใจความรู้สึกของ feeling ในการเล่นแบบไหน ที่จะสร้างสำเนียงและสร้าง voice ของกีตาร์ที่เราต้องการออกมาเนี่ยให้ฟังดูดีนะครับหลายท่านอาจจะไม่เคยที่จะบันทึกเสียงในการเล่นของตัวเอง ผ่านระบบ Audio Record ที่ฟังออกมาแล้วดูดีหรือบันทึกจากการแสดงสดอะไรต่างๆแล้วกลับมาฟังนะครับ ตอนสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยอยากเล่นก็มีอัดกันด้วยเทปธรรมดาเนี่ยเอาเทปไปตั้งหน้าเวทีเลยฮะอัดออกมาแล้วฟังตัวเองเล่นบนเวทีเล่นสดโอ้โหครับ แทบรับไม่ได้ว่าตัวเองเล่นไปได้ยังไงอย่างนั้นนะฮะคือมันฟังออกมาแล้วมันแบบฟังดูไม่ดีฮะ ก็เลยกลับมานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วไอ้การสร้างสำเนียงกีตาร์แบบที่ ฟังออกมาดูดีเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เลยมานั่งวิเคราะห์นะเริ่มต้นจากแล้วดีดอย่างไร แม้กระทั่งการสั่นสายนะฮะหรือไวเบโตนะฮะ ทำไมมืออาชีพเขาถึงเล่นได้ดีมากนะด้านซ้าย นะก่อนโน้ตก่อนเล่นการดีดแต่ละครั้งมีเสียงคลางของกีตาร์มีเสียง racking มีเสียงอะไรต่างๆไอ้ศัพท์ที่ผมพูดพวกนี้นะฮะก็จะเป็น พื้นฐานที่จะทำความเข้าใจก่อนว่ามันเรียกว่าอะไรมันคืออะไรนะเอาละอันดับแรกนะฮะการจับสายเนี่ย กริปให้แน่นหลังเฟดนะฮะ หลายคนไม่ได้มาสนใจนะฮะจับตรงไหนก็ได้ขอให้มันอยู่ระหว่างนี้แล้วมีเสียงดังๆมันก็เกิดความไม่แน่นนะมันหลวม นะอันที่สอง การไวเบโตหลายคนทำไวเกินไปนะ มันฟังไม่ทันนะมันต้องมีช่องลมช่องเว้นจังหวะช่องมีแผ่วช่องโหมช่องหนักนะ accent ของมันจะต้องมี นะฮะ พวกนี้จะต้องค่อยๆฝึกจน ตอบตัวเองได้ด้วยเสียงที่ตัวเองได้ยินหรือทำการบันทึกฟังเองซะบ้างก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าไอเสียงแบบนี้มันมาอย่างไงอย่างเงี้ยก่อนจะเล่นโน้ตธรรมดา นะบางทีเราเห็นมือกีตาร์บางคนเล่น เห็นไหมมีเสียงเป้าพรีเทคนิคเข้ามาก่อน แทนที่จะเป็น อะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ การ เข้าใจหลักการและความเข้าใจความหมายพื้นฐานของสิ่งที่ต้องเล่นเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับอย่างเช่น อันดับแรกเลยดันสายดูก่อนนะฮะดูไปกันเรื่อยๆนะฮะยังไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องจริงจังอะไร หลายคนดันสายเนี่ยหูยังไม่ถูกสอนให้จำ pitch ที่แม่นยำของการดันสายแบบ1เสียงครึ่งเสียงหรือ bar bending นิดๆนะ ดันแล้วปล่อย ดีดก่อนนะดันก่อนฮะ เราต้องฝึกจน หูเราจำมือเราจำ ความตึงของสายที่จะได้พิชเสียงที่เราต้องการ นะเสียงก็จะโน้ตจะเป็น ดันสายมีดันแล้วดีด พร้อมดีดแล้วก็ดันนะอันแรกอะดีดแล้วก็ดัน จุดหมายปลายทางคือโน้ตเสียงที่ต้องการ เหมือนกันเล่นแบบนี้ฮะ จะต้องจำโน้ตปลายทางกับแรงตึงสายให้ได้ก่อน เห็นไหมฮะ ครึ่งหนึ่ง กลับมาที่เดิม สิ่งเหล่านี้นะฮะก็จะเป็น สิ่งที่จะ สอน หูตัวเอง ถ่ายทอดแรงตึงให้กับนิ้วตัวเอง บวกกันเป็นหน่วยความจำที่สามารถเอามาใช้ ร่วมกันในการเล่น หลายครั้งเราอยากได้โน้ตที่ ดันไปก่อนแล้วดีดปล่อยลงมา เห็นไหม พิชต้องแม่นอยู่ในหูแรงตึงจะต้องอยู่ในนิ้วมือเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ เมื่อเราไม่ฝึก หรือได้แค่รู้อย่างเดียว จากการรับรู้จากการบอกเล่าจากการได้เห็นได้ฟังแต่ไม่เคยรับรู้จากตัวเอง ที่จะถ่ายทอดกลับเข้าไปให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับสิ่งที่รู้กับสิ่งที่ปฏิบัติในเวลาเดียวกันนะครับ เห็นง่ายๆแบบนี้นะครับลองทำแล้วลองบันทึกเสียง ตามคำแนะนำของผมดูนะครับเราจะรู้เลยว่าเรายังเล่นแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ จะเป็นสิ่งพื้นฐานที่จะบ่งบอกเราเองว่า หูที่เราได้ยินกับ skill ส่วนตัวที่อยู่ในตัวเรา เอามาผสมกัน ออกมาเป็นเชิงปฏิบัติได้ดีหรือไม่นะครับนี่ยังไม่พูดถึงทฤษฎีพวกโน้ตพวกอะไรต่างๆที่จะต้องเอามา เป็นองค์ประกอบอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพื้นฐานของการเล่นดนตรีที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเห็น เมื่อรู้เมื่อเข้าใจเอาสิ่งนั้นมาใส่เข้าไปในตัวแล้วทำมันออกมาให้ได้ตามนั้นไม่ต้องห่วงฮะศิลปะคือการเลียนแบบทุกชนิดบนโลกนะ ไม่มีผู้ใดสร้างศิลปะขึ้นมาได้จาก ความไร้จินตนาการหรือไร้ประสบการณ์ นะ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับศิลปะเกิดมาจากสิ่งที่ มนุษย์มีประสบการณ์ในทุกๆสัดส่วนทุกมิติทั้งนั้นนะครับ เลียนแบบ ดูฟัง ทำตาม จากสิ่งที่เคยมีมาแล้ว แล้วมันจะพัฒนาตัวเราเองขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าไปซีเรียสกับสิ่งที่ผมพูดนะฮะเพราะผมมักจะพูดและหลายๆคนที่คล้ายๆผมก็มักจะพูดทิ่มแทงใจผู้คนเพราะมันคือความจริงนะครับถ้าไม่จริงไม่โดนใจ พูดไป ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อผมที่จะพูดหรือถ่ายทอดให้และก็จะไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับคนที่รับเข้าไปแล้วรู้สึกโดนแทงโดนทิ่ม ถ้าโดนทิ่มยิ่งทิ่มแรงยิ่งทิ่มเจ็บ นั่นคือสิ่งที่ โดนเรา ขอบคุณมากครับ